รัฐมอญนะครับ ทีนี้พระพุทธเจ้าเราก็จะเสด็จไปที่เมืองสุวรรณภูมินะฮะ เมืองสุวรรณภูมิมีความหมายว่าเมืองที่อุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ใช้ใช้ทิ้งทิ้งก้อมคว่ำก็ยังเหลือครับแล้วไม่มีใครอดยากจนเสียชีวิตนั่นแหละครับพื้นที่สุวรรณภูมินั่นแหละครับก็เลยว่าถ้าย้อนไปดูใน อดีตนะครับใน ประวัติความเป็นมาของโลกใบนี้
อืมคนพม่า
นะครับต้องบอกว่า นะครับเมืองสุวรรณภูมินั้นก็คือเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณไทยลาวเมียนมากัมพูชาบริเวณนี้ทั้งหมดเลย
อืมใส่สโลงกัน
นะทีนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จไปที่เมืองสุวรรณภูมิที่ผ่านมาตรงนี้ก็เลยว่ามาพบหงส์สองตัว หงส์สองตัวบินมาด้วยที่ว่าพบเห็นพระพุทธเจ้าด้วยความศรัทธาอยากจะกราบไหว้พระพุทธเจ้า
ของเขา
แล้วทีนี้นะครับ
เด็กผู้ชายนั่ง
มองลงไปด้านล่างมีแต่น้ำนะครับไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนก็เลยบินมาพบก่อเล็กๆที่โผล่มาจากบนน้ำจุดตรงที่เมืองนี้เลยทีนี้นะครับหงส์สองตัว
น้อยๆ หิ้วตะกร้าคนละอัน
นะฮะจะบินลงไปอยู่บนก่อนะครับไม่
กับข้าวไง
ตะกร้าตะกร้า
สามารถที่จะอยู่บนก่อนี้ได้
ข้าวเที่ยง นะ
นะทีนี้
ข้าวเที่ยง
หงส์ตัวผู้ก็เลยบินลงไปอยู่บนก่อแล้วตัวเมียก็เลยบินไปยืนอยู่บนหลังตัวผู้
ไม่มีกับข้าวขาย
ก็เลยเป็นสัญลักษณ์หงส์สองตัวอยู่ซ้อนกันอย่างเช่นด้านซ้าย
เด็กนักเรียน กำลังเลิกเรียนกัน
ออก
มือ
แย่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง
นะครับเดี๋ยวตรงกลางมือเมืองด้านหน้านี้จะมีรูปปั้นที่ใหญ่
ดูหน้า
ไม่มีคนอ้วน
กว่านี้
ดูดู
สักคน
นะครับก็คือ
ผู้ชายแต่ละคนนะแบบขาวๆทุกคนเลยอะ
หลังจากที่อยู่ซ้อนกันแล้วนะคะสาวกที่มากับพระพุทธเจ้าก็เลยถามพระพุทธเจ้าทันทีว่าทำไมหงส์สองตัวนี้จะต้องมาอยู่ซ้อนกันอย่างนี้ด้วยที่ว่าผิดปกตินะฮะตัวเมียอยู่ด้านบนแล้วก็ตัวผู้อยู่ด้านล่างนะคะทีนี้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อไปจากเกาะเล็กๆจะกลายเป็นเมืองที่ชื่อว่าฮังสาวดี
คนอ้วนเจอแต่บนรถ
นะฮะเมืองจะเป็นเมืองที่พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองมากๆอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเราบอกนะครับปัจจุบันนะฮะเป็นเมืองที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงๆเลยนะครับ
เด็ก ปีนปานปันปีน ปีนปานปันปีน
ด้านขวามือพี่ทุกท่านครับนี่คือรูปปั้นหงส์สองตัวอยู่ซ้อนกันนะฮะสัญลักษณ์ของเมืองหงสาวดีถ้าเลยมานี่คือเป็ด
หงสาวดี
แกง
นะครับนี่คือไม่ใช่แล้วนะ
เออ
ไม่ใช่เป็ดนะครับผมก็คือเมืองหงสาวดีนะครับถ้าออกเสียงแบบชาวพม่าจะออกเสียงว่าเมือง
<laughs>
นะครับผมฮันดาวดี
เมืองหงฮันดาวดี
ฮันดาวดีนะครับแล้วก็คนไทยออกเสียงว่าหงสาวดีมาจากคำที่ว่าหังสาวดีภาษาบาลีนะครับก็เลยด้วยความเชื่อนะฮะตั้งแต่สมัย นะฮะก่อนยุคสมัยพระเจ้าบุเรงนองนั้นนะคะก็เลยมีการตั้งชื่อเมืองนี้ว่าหังสาวดีนั่นเองนะด้านขวา
อ๋อ
วันนี้เราจะไปจองเราไปจอง
นี่คือเจดีย์พระธาตุมูเตานะครับ
พระธาตุมูเตา
เจดีย์พระธาตุมูเตาเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดของประเทศเมียนมาเปรียบเทียบด้วยเหมือนพระปฐมเจดีย์ของประเทศไทยนะฮะส่วนเมียนมาก็คือเจดีย์พระธาตุมูเตานี้สูงสุดสูงกว่าเจดีย์ชวยดากองที่อยู่ที่ย่างกุ้งด้วยนะครับ สูงกว่าเจดีย์ที่อยู่ย่างกุ้งนะครับก็เลยทีนี้นะครับพรุ่งนี้เรากลับลงมา
เขาบอกว่า
เราก็จะได้มากราบไหว้ นะครับที่
ว้าวว้าว
เจดีย์พระธาตุมุเตานี้ด้วยนะครับมีความสูงประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่เมตรนะครับเจดีย์ที่แบบว่า อลังการงานสร้างนะฮะศิลปะแบบพม่านะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้มากราบนะครับแต่ทีนี้พรุ่งนี้ครับถ้าหากว่าเราไปกราบไหว้พระธาตุอินทร์เรากลับมาแล้วนะครับเราจะได้มา เที่ยวที่หงสาวดีเนี้ยประมาณสามที่ ก็คือมีเจดีย์พระธาตุมุเตา แล้วก็ไปชมวังของพระเจ้าบุเรงนอง
หมูเต่า
นะครับแล้วก็มีวัดนะฮะที่ว่าใส่บาตรพระประมาณห้าร้อยกว่ารูปนะครับอันนี้เราก็จะได้ไปเสร็จเรียบร้อยครับอ่าก็จะได้ไปที่พระนอนครับ พระนอนเชยตาเลียวที่คนไทยเรารู้จักกันว่าพระนอน ยิ้มหวานนะครับอ่ายิ้มหวานแล้วก็มีอีกองค์นะครับพระนอนตาหวานถูกแล้วนะครับนั่นคืออยู่ที่ย่างกุ้งมีสององค์นะครับก็คือยิ้มหวานกับตาหวานสององค์นะครับนั้นคุณพี่ทุกท่านจะได้ไปนะฮะแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือพระสี่ทิศ นะฮะส่วนในโปรแกรมหรือว่าคู่มือที่คุณพี่ทุกท่านได้รับบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ตรงกับ นะครับมันอาจจะไม่ตรงกับที่เราไปเที่ยวนะครับบอกเลยว่ามันไม่มี ว่าไม่ได้ไปนะครับได้ไปทุกที่ได้ไปครบทุกที่เลยเพียงแค่ว่าอาจจะสลับวัน นะฮะอาจจะสลับที่หน่อยเพราะว่าด้วยนะฮะในการเดินทางให้มันสะดวกสบายนั่นเอง นะครับ
ไม่ได้
ทีนี้ครับ เดินทางออกจากหงสาวดีเพื่อที่จะมุ่งนะฮะมุ่งสู่ไปที่เมืองรัฐมอญนะครับส่วนประเทศเมียนมานะครับเราก็จะมีการแบ่งเหมือนประเทศไทยถ้าเป็นประเทศไทยเราจะมีการแบ่งภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ใช่ไหมครับเมียนมาเราก็จะแบ่งไว้เลย
และเต่า
นะฮะแต่เราจะแบ่งเยอะกว่าก็คือว่าแบ่งเป็นรัฐกับเขตนั่นเองนะฮะรัฐนั้นเราใช้ที่นะฮะที่ชนเผ่าอาศัยอยู่เป็นหลัก
โอ้ยไปได้เดี๋ยวตอนเย็นพาไป
อย่างเช่น ฉาน ที่อาจจะเคยได้ยินที่ว่ารัฐฉาน ฉานนั้นคือไทยใหญ่นั่นเอง
เดี๋ยวถึงว่าไหม
นะครับก็คือมีรัฐฉานรัฐมอญรัฐกะเหรี่ยงรัฐยะไข่รัฐกะฉินเราจะใช้ที่ชนเผ่าอาศัยอยู่เป็นหลักนั่นคือเราเรียกว่ารัฐนะฮะรัฐกะฉิน